สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านไปทำงานค่ะ ก่อนลงรองพื้นเราจะใช้เซรั่ม เดอะ สกิน คอลเล็คชั่น คอปเปอร์ ไตรเปปไทด์ วิธีการใช้ทาให้ทั่วใบหน้าเป็นประจำทุกเช้าเย็น เซรั่มตัวใหม่เน้นบำรุงผิวสว่าง เปล่งประกายจากภายใน ผิวไบรท์จากภายในไปสู่ภายนอก มีส่วนผสมไตรเปปไทด์ 3% และส่วนผสมอื่นๆ ที่เข้มข้นช่วยบำรุงและปกป้องผิวได้ถึง 6 ประการ ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดสิว ช่วยป้องกันการเกิดจุดด่างดำ รอยแดงและกระ ให้ความชุ่มชื่น ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน ป้องกันสาเหตุที่ก่อให้เกิดสิว สร้างสมดุลน้ำมันในผิวและปกป้องผิวโดยรวม นอกจากนั้นยังช่วยปรับผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ หากใช้ต่อเนื่องเป็นประจำทุกวัน หากเพื่อนๆ สนใจก็สามารถกดลิงก์กดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยค่ะ